ทุกอย่างดูดีทุกอย่างดูดีครับตัดเหล็กตัวนี้ดู อันนี้สามารถใช้แอปปลดลงปลดล็อกอะไรต่างๆ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว Extreme ไอ ที วันนี้นะครับผมอยู่ที่สตูดิโอใหม่หรือว่าบ้านใหม่นั่นเอง วันนี้ผมก็เลยจะมาเปิดรายการใหม่กับเปิดรังโจร อี พี หนึ่ง นะครับผมก็เดี๋ยวสำหรับรายการนี้ผมจะพาไปทัวร์สตูดิโอใหม่ว่าเราจะมีอะไรบ้าง มีคอมไลท์อะไร มีห้องอินเทอร์เน็ตอะไร มีอุปกรณ์ไลฟ์อุปกรณ์ถ่ายทำอะไรต่างๆที่หลายๆคนเรียกกันมาเมื่อไหร่พี่จะเปิดพาดูสตูดิโอใหม่บ้างวันนี้ครับเป็นวันที่เรียกว่ายังรกอยู่โน่นนี้นั้นนะครับเนื่องจากว่าถ้าสมมติใครได้ติดตามใน Facebook ผมเนี่ยจะเห็นว่าผมมีการต่อเติมทำหลังคานี่ยังมีการไล่ทำหลังคาอะไรนู่นนั้นข้างหลังยังไม่เสร็จเลยนะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมีการเรียกช่างมานะครับทำอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นการติดแอร์นะครับการสั่งตู้เย็นมาเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปจัดห้องสตูดิโอไลฟ์ด้วยซึ่งผมมีจัดไปบางส่วนแล้วเดี๋ยวรอแอร์มาส่งสักนิดนึงแล้วกัน
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do. Sometimes I
อ่ะก็ตอนนี้เขามาส่งแอร์พอดีเลยนะครับสั่งมาติดตั้งที่สตูใหม่อันนี้ผมก็สั่งมาทั้งหมดสี่เครื่องด้วยกันเป็นแอร์ไดกินทั้งหมดเลยนะครับทั้งหลังก็เดี๋ยว JD CENTRAL เขาจะขนของลงแล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมติดตั้งมาติดตั้งอีกชุดหนึ่งนะครับซึ่งไอการติดตั้งอะไรตรงเนี้ยถ้าซื้อแอร์ที่เขาเนี่ยมันค่าติดตั้งรู้สึกประมาณ สองพัน มั้งหรือจะซื้อแอร์แล้วมาติดเองก็ได้นะถ้าใครเก่งแต่ผมติดไม่เป็นก็เดี๋ยวรอทีมช่างมาแล้วกันอันนี้เขาขนของลงอยู่เนาะ
Fifteen minutes later.
อ่ะก็แอร์มาส่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้จะมี แอร์ Daikin Inverter ที่ผมสั่งมานะครับ จะเป็นรุ่น เอฟ ที เค คิว หนึ่งหมื่นสองพัน บี ที ยู นะครับ ตัวนี้ผมสั่งมาทั้งหมด สอง ตัวนะครับ แล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน ผมสั่งมาอีก สอง ตัว ก็รวมเป็นทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน ซึ่งตรงนี้ผมสั่งผ่านแอป JD CENTRAL มา ก็เขาจะมีบัตรตัวนี้มาให้ อันนี้สามารถเลือกได้นะว่าคุณจะให้เขาติดให้ด้วยเปล่า หรือว่าไม่ต้องติด แต่ว่าทีมติดกับทีมส่งของเขาจะแยกวันกันนะครับ เขาจะมาส่งกับติดตั้งแยกคนละวันกันก็เดี๋ยวรอช่างมาติดตั้งอีกวันหนึ่งก็ประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวเราจะได้ติดแอร์วันนี้เหนื่อยมากจัดสตูใหม่นะครับ ส่วนสตูใหม่มีอะไรเดี๋ยวเราพาชมกันเลยดีกว่าไป
And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm.
อ่านี่ก็เป็นคอยล์ร้อนนะครับ คอยล์ร้อนแอร์ ซึ่งอันเนี้ยจริงๆอ่ะปกติเขาจะติดด้านหลังของตัวแอร์เลยนึกออกไหมห้องเมื่อกี้เขาติดแอร์ตรงนี้ใช่ป่ะ ส่วนมากเขาจะเอาคอยล์ร้อนวางไว้ฝั่งนี้ แต่เนื่องจากบ้านผมเป็นบ้านทิศใต้ ทีเนี้ยมันมีแดดส่องทั้งวันเลย ตัวเนี้ยผมจะไม่ให้โดนแดดนะครับผมก็เลยจะให้เขาเดินท่อน้ำยาแอร์ อ้อมมาทางด้านหลังบ้านก็เสียค่าท่อน้ำยาแอร์เยอะนิดนึงอันนี้โต๊ะคอมมีห้องหนึ่งเดี๋ยวห้องนี้ก็ติดเหมือนกันแต่ว่าติดห้องนู้นก่อนค่อยไล่ไล่ไปทีละห้องนะครับก็เดี๋ยวเราจะให้ท่อน้ำยาอ่าคอมเพรสเซอร์มาอยู่ทางด้านหลังมันจะได้ไม่โดนแดดแอร์มันจะได้เย็นๆแล้วก็ประหยัดไฟด้วยนะครับก็อันนี้พี่เขากำลังค่อยๆไล่เดินท่อน้ำยาอยู่
Fifteen minutes later.
อ่ะตอนนี้ก็ติดตั้งแอร์เสร็จเรียบร้อยหนึ่งห้องแล้วนะครับซึ่งเป็นห้องที่ผมจะทำงานทำไลฟ์ก่อนหนึ่งเครื่องตัวนี้ไดกิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับซึ่งอันนี้ผมสั่งซื้อ JD CENTRAL มาทั้งหมดสี่ตัวด้วยกันนะครับแล้วก็ JD CENTRAL รู้จักผมพอดีเขาเลยสปอนเซอร์ค่าติดตั้งให้ก็อันนี้บอกก่อนช่วงนี้เขาจะมีแคมเปญ JD CENTRAL ลดท้าร้อนเครื่องใช้ไฟฟ้า Hot Sale นะครับก็เรียกได้ว่าเข้าหน้าร้อนแล้วเนาะทุกคนก็ต้องติดแอร์ติดอะไรต่างๆใช่ไหมก็สามารถไปติดตั้งได้แล้วก็อันนี้มันเป็นบัตรติดตั้งนะครับมูลค่า สองพัน บาทซึ่งอันนี้ถ้าซื้อแอร์เขาค่าติด สองพัน แต่ถ้าสมมติคุณไปซื้อแอร์ร้านอื่นซื้อแอร์มือสองอะไรเนี่ยค่าติดตั้งจะอยู่ที่ สองพันสองร้อย สามารถซื้อบัตรแยกได้นะครับคือถ้าคุณเข้าแอปพลิเคชันเนี่ยสั่งซื้อแอร์ใช่ไหมซื้อแอร์หนึ่งเครื่องเขาก็จะมีเลือกราคาสองราคาอย่างตัวนี้ผมซื้อมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย รวมติดตั้งนะครับแต่ถ้าไม่รวมติดตั้งมันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาทก็ถูกไป สองพัน ดังนั้นแปลว่าถ้าซื้อกับเขาได้ค่าติดตั้งแค่ สองพัน แต่ถ้าแยกซื้อก็ค่าติดตั้ง สองพันสองร้อย ซึ่งเขาจะมีบัตรแดงๆอันนี้ก็เป็นบัตรบริการติดตั้งนะครับตามนี้ประมาณนี้เลย ก็นี่นะครับจะมีแอป JD CENTRAL นะครับเข้าไปในแอปแล้วก็เลือกหาแอร์ซึ่งรุ่นที่ผมซื้อเนี่ยจะเป็นตัว Daikin หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อย บี ที ยู นะครับราคา หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย อันนี้จะไม่รวมติดตั้งแต่ว่าถ้าสมมติคุณเลือกตรงนี้ติดตั้งนะครับราคามันก็จะเป็นรวมติดตั้งก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทซึ่งตรงนี้ถ้าสมมติคุณไปซื้อแอร์ที่อื่นนะครับสามารถแบบให้ซื้อบัตรติดตั้งอะไรอย่างนี้แยกได้ก็สำหรับบัตรติดตั้งก็ตรงนี้เลยนี่เลยก็จะเป็นบัตรติดตั้งสำหรับการติดตั้งเครื่องปรับอากาศนะครับก็ถ้าสมมุติคุณไปซื้อแอร์มือสองคุณไปซื้อแอร์มือสามมือสี่หรือไปซื้อแอร์ร้านข้างนอกอะไรต่างๆหรือว่าย้ายบ้านไม่มีคนติดตั้งก็สามารถเรียกช่างของทาง JD CENTRAL มาติดตั้งได้ก็นี่จะมีบัตรราคา สองพันสองร้อย บาทนะครับจะเป็นแอร์ขนาด เก้าพัน บี ที ยู ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู นะครับแล้วก็ถ้าสมมติแอร์ที่ใหญ่กว่านี้ราคาก็จะแพงกว่าอันนี้ก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วเขาก็จะมีทีมช่างมาติดแบบวันนี้ที่ผมมาติดนั่นเอง โดยอันนี้ต้องบอกนิดนึงช่วงนี้มันโควิดใช่ไหมก็ไม่ไม่มีใครอยากแบบเรียกว่าออกไปช็อปอะไรตามห้างต่างๆอย่างส่วนตัวผมผมก็ถ้าเลี่ยงได้ผมก็เลี่ยงช่วงนี้ห้างปิดด้วยเขาก็จะมีแคมเปญที่เรียกว่าส่งฟรีทุกออเดอร์นะครับแล้วก็มันสามารถผ่อนได้ด้วย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนแล้วก็เขายังบอกว่าเขาการันตีได้ราคาดีที่สุดด้วยนะครับอันนี้ก็ลองไปเทียบราคาลองไปศึกษาราคาดูแต่ผมก็ลองดูหลายๆแอปอะไรต่างๆแล้วอันนี้ก็ถูกจริงผมก็เลยสั่งซื้อมานะครับแล้วก็อันนี้โปรโมทขายของให้ครับนิดนึง JD CENTRAL เราไปดูส่วนอื่นของบ้านกันดีกว่าตอนนี้แอร์ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเย็นสบายใครอยากได้ไปสั่งเอาเดี๋ยวไปดูคอมกันดีกว่าในสตูมีอะไรแล้วก็วันนี้ผมสั่งตู้เย็นมาเพิ่มอีกยังมีติดตั้งตู้เย็นด้านล่างอีกนะครับไป มีตู้เย็นแล้วมีตู้เย็นแล้วตู้เย็นมาส่งต่อครับวันนี้ นี่สตูเรามีตู้เย็นแล้วครับหลังจากอยู่กันแบบร้อนๆแอร์ก็มาติดแล้วตู้เย็นก็มาส่งเรียบร้อยนะครับผมอันนี้ก็เขาบอกต้องรอ สามสี่ ชั่วโมงถึงจะเปิดติดได้ก็เดี๋ยวแกะพวกพลาสติกอะไรกันนี่กินของใหม่ ประมาณนี้ครับ
A few moments later.
หลังจากที่ผมรอช่างประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับเขาติดตั้งแอร์แวกกง vacuum อะไรต่างๆตอนนี้ก็เรียบร้อยห้องหนึ่งซึ่งพี่พี่ช่างเขากำลังติดตั้งห้องอื่นอยู่นะครับผมยังมีแอร์อีกสามเครื่องที่สั่งมาติดก็อันนี้เป็นตัว หมื่นสองพัน เรียกว่าหนาวฉ่ำมากช่วงนี้เมษาใครอยากได้ก็อย่างที่ผมบอก JD CENTRAL ไปสั่งได้นะครับแล้วก็โต๊ะตรงนี้ครับนี่เป็นโต๊ะที่ผมจะไว้ live stream ทำงานที่หลายคนบอกว่าผมจะจัดสตูใหม่อะไรต่างๆอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเอาโต๊ะมาเป็นโต๊ะปรับระดับสูงต่ำเก้าอี้ gaming พร้อมส่วนด้านหลังอันนี้ผมรอม่านอยู่อันนี้เอาฟองน้ำมาแปะกันแสงนิดนึงแล้วก็ในส่วนของคอม Stream Live อันนี้ผมยกเครื่องเก่ามาใช้งานชั่วคราวไปก่อนอันนี้ยังไม่ได้ set up ไม่ได้อะไรนะครับก็มีวางกรองไว้นะครับอันนี้พอดีแอบ set up ไปวันนี้ช่วงเช้านะครับแล้วก็ฝั่งนี้เป็นโต๊ะนั่งตัดต่อทำงานปึ้งนี่จัดมาได้หนึ่งโต๊ะแล้วนะครับซึ่งยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่เดี๋ยวต้องมีอัปเกรดมีเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่แล้วก็ตรงนี้มีทีวีอันนี้ดู Kingdom <laughs> สักนิดนึงนะแล้วก็ตัวนี้ติดลำโพงซาวบง soundbar อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเจาะยึดกันเองผมบอกเลยว่าทำเองทุกขั้นตอนครับเดี๋ยวผมมี insert ให้ดู อ่ะนี่ครับเราติดตั้งทีวีเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เจาะเองยึดเองทุกขั้นตอนนะไม่ว่าจะเป็นทีวีไม่ว่าจะเป็น soundbar วัดทุกอย่างเรียกว่าได้ระดับน้ำพอดีเด๊ะแต่ไม่ทุกอย่างครับให้มาดูด้านหลังตรงนี้ทุกอย่างดูดีทุกอย่างดูดีครับตัดเหล็กตัวนี้ดู
เป๊ะเกิน
ปิดบังทั้งช่องแลนช่องหูฟังช่องเสียบลำโพงจบเลยครับเดี๋ยวเอาลูกหมูตัดแม่งเลยตรงนี้จะได้เสียบช่องได้โคตร
โคตรเป๊ะ
ไปจริง อ่ะนี่เลยบอกแล้วว่าทุกอย่างเราทำเองหมดนะครับแล้วก็ตรงนี้นี่ผมติดอ่าไฟต่างๆตั้งขาไฟไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคืนนี้ผมกะว่าจะลอง live stream ด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกห้องหนึ่งเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งดีกว่านี่นี่ห้องนี้ นะครับอันนี้เป็นห้องรองห้องที่สองซึ่งตอนนี้พี่ช่างเขากำลังเตรียมของเดี๋ยวผมจะติดแอร์ตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับมีแอร์ทุกห้องแล้วแล้วก็อาจจะทำเป็นห้อง live stream โต๊ะคอมจะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ฉากตรงนี้ผมจะติด green screen นะครับเดี๋ยวจะซื้อ green screen มาติดดึงออกมาปุ๊บคอมอยู่ตรงนี้ก็นั่งไลฟ์สบายๆครับรอเขาติดแอร์ตรงนี้อันนี้แอร์ติดไปหนึ่งตัวอยู่ทางด้านนอกนี่ให้ดูข้างหลังเลยดีกว่า จะเห็นว่าเนี่ยแอร์ผมมาเดินติดตั้งเสร็จเรียบร้อยตรงจุดนี้แล้วนะครับแล้วก็เหลือหลังคาจะเห็นว่าหลังคายังไม่ได้ปูเลยยังเป็นรูๆๆอันนี้เหลืออีกวันหนึ่งเดี๋ยววันจันทร์หรือว่าวันพรุ่งนี้เขาจะมาเก็บต่อนะครับผมก็ประมาณนี้แหละ อ่ะแล้วก็ของห้องตรงนี้นะครับมันจะเป็นห้องโถงตรงนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะไปหาพวกชั้นวางของอะไรต่างๆมา set up นะครับอันนี้ก็เป็นพวกขาตั้งกล้องขาอะไรไมค์ไวลง wireless นะครับแล้วก็อันนี้โน้ตบุ๊กอุ้ย อันนี้ไม่รู้เนาะว่าข้างในกล่องมันเป็น Ryzen สี่พัน ยังไม่เปิดตัวแต่ว่าเทป on air น่าจะเปิดตัวพอดีแล้วเป็นโน้ตบุ๊ก Ryzen สี่พัน Series ASUS สองตัวจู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 อันนี้เขาห้ามเปิดเผยเป็นของ เอ็น ดี เอ อยู่นะครับแล้วก็มีพวกขาตั้งกล้องมีอะไรต่างๆส่วนห้องนี้ ไม่ โดนอะไรอ่ะขาดเป็นรอย เลอะบ้านใหม่ไปแล้วนะอันนี้เป็นห้องนอนนะไปดูห้องข้างล่างดีกว่าไปมา นี่ก็จะเป็นห้องเก็บของปุ๊บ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 ซึ่งอันนี้ของผมกำลังไล่ set up อยู่ยัง set up ไม่เสร็จนะครับก็เดี๋ยวมีห้อง live stream ผมอาจจะเอาพวกพวงมาลงพวงมาลัยไปขับด้วยแล้วก็อันนี้ของอุปกรณ์ต่างๆมีสว่านมีลูกหมูมีท็อปโต๊ะทุกอย่างผมยัง set up ไม่เสร็จนะแล้วก็อีกห้องหนึ่งที่ผมถ่ายรูปลง Facebook ไปนะครับเยอะๆเลยก็คือ ตาแดนนี่คือห้องแห่งอินเทอร์เน็ตนะครับจะมีเราเตอร์อินเทอร์เน็ตอยู่แล้วก็มีตัว เอ ไอ เอส Fiber อันนี้ผมสมัครแพ็กเกจ หนึ่งพันทับห้าร้อย นะครับตู้นี้เป็นตู้ไฟนะครับตู้นั้นเป็นตู้กันขโมยนะครับแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นส่วนของเครื่องสำรองไฟของบ้านนะครับยังมีสายเน็ตด้วยอันนี้ยังไม่ได้ต่อระบบกันขโมยเลยแล้วก็ยังมีส่วนนี้ครับอ่ะอันนี้นะครับจะเป็นตัวระบบกันขโมยของบ้านนะครับหน้าต่างไหนไม่ปิดหน้าต่างไหนเปิดหรือว่าเวลาโดนทุบกระจกใครมางัดแงะบ้านผมเนี่ยผมบอกเลยครับมันจะมี เอส เอ็ม เอส หรือข้อความในแอปเนี่ยเด้งเข้ามาที่มือถือผมนะครับแล้วก็บอกว่าบ้านมีอยู่แล้วก็เด้งไปที่รปภดังนั้นใครบอกว่าดูคลิปนี้รู้ห้องพี่นพแล้วอยากจะมางัดบอกเลยไม่มีทางครับยามวิ่งมาแน่นอนที่นี่ security อย่างดีแล้วก็ตัวนี้นี่นี่นี่ประตูประตูนะครับเป็นระบบ digital lock อันนี้สามารถใช้แอปพลิเคชันบนมือถือแล้วก็ปลดลงปลดล็อกอะไรต่างๆได้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้นี่ตู้เย็นมาส่งเรียบร้อยแล้วนะครับอยู่ในห้องนี้ยังเละอยู่เลย ปึ๊บนี่ตู้เย็นเราตอนนี้ยังไม่มีครัวนะครับยังไม่มีครัวก็ เสบียงเราพร้อมนะครับนี่เย็นๆใหญ่ๆก็ประมาณนี้ส่วนห้องด้านล่างตรงนู้นมีอีกห้องหนึ่งอันนี้เป็นห้องนั่งเล่นตรงนี้ซึ่งผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ อ่ะห้องนี้นะครับก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนะครับอันนี้เป็นกองแอร์ที่เหลืออีกสามตัวยังไม่ได้ติดตั้งเดี๋ยวรอเขาติดนะครับแล้วก็ตรงนี้ผมกะว่าเดี๋ยวจะติดทีวีนะครับแล้วก็มีนั่งโซฟาอะไรต่างๆซึ่งตรงนี้ผมยังคิดไม่ออกก็ปล่อยทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวผมพาไปดูรอบๆบ้านก่อนดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะครับซึ่งบ้านนี้เอาจริงๆคือผมซื้อเนี่ยผมได้พื้นที่ที่มันเป็นหลังหัวมุมนะครับผมอันนี้ก็เป็นโรงจอดรถนี่หลังคาผมทำคุมเต็มมาก คือจริงๆบ้านจะเป็นแบบนู้นฝั่งนู้นนี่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 ไม่มีหลังคาเลยแต่ว่าฝั่งนี้แดดมันแรงนะครับผมก็เลยทำหลังคาใหญ่มากตรงนี้ผมกะว่าจะปล่อยเป็นโซน โล่งๆไว้แล้วเดี๋ยวต้นไม้นี้ผมจะบ่มให้โตเยอะๆเลยครับเพื่อจะได้บังแดดรถผมตอนนี้แดด ส่องรถนะ แล้วก็โซนฝั่งนี้ว่างๆผมกะว่าอาจจะมีสักโต๊ะหนึ่งไว้เผื่อนั่งรีวิวโน้ตบุ๊กโน้ตบุ๊กหรือว่าไว้นั่งปาตรงปาร์ตี้อะไรต่างๆนะครับผมอันนี้ก็ ยังเป็นโซนที่เรียกว่าอนาคตอยู่ยังไม่รู้จะคิดอะไรด้านหลังผมก็กำลังต่อเติมอยู่ที่มองมาจากชั้นบนนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของหลังคาเป็นโซนซักล้างนั่นแหละตรงนี้ยังไม่เสร็จนะครับผมคิดว่าพรุ่งนี้น่าจะเสร็จเรียบร้อยดีนี่ถังน้ำถังน้ำดื่มผม ผมกักตุนไว้ช่วงนี้ไวรัสเยอะเดี๋ยวนะครับไม่มีกินกักตุนไว้เท่าไหร่เนี่ยพันลิตรได้มั้งไม่รู้เหมือนกันขนาดใหญ่อยู่นะครับก็เป็นถังน้ำของบ้านเนาะแล้วก็นี่มีปั๊มน้ำบ้านนี้ผมบอกเลยว่าใช้ของคุณภาพดีมากเขาใช้ท่อที่เรียกว่าเหมือนกับยืดหยุ่นได้ถ้าบ้านดึงบ้านอะไรต่างๆท่อมันก็จะไม่รั่วด้วยนะครับประมาณนี้นี่มีระบบระบบปะปงปะปาหลังคาตรงนี้หมดส่วนพื้นตรงนี้ ปั๊บปั๊บปั๊บ ผมจะเทพื้น เขาเรียกว่าอะไรนะคอนกรีตสแตมป์
อือฮึ
เออจะทำคอนกรีตสแตมป์ทั่วทุกทิศเลยนะครับ ที่เราลงหลังคาต่างๆ ก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวรอเขา set up แอร์เสร็จ แล้วเดี๋ยวผม set up คอมแบบจริง ๆ จังๆ เสร็จติดผ้าม่านเสร็จทุกหลัง แล้วเดี๋ยวมาเจอกัน อี พี สอง ผมยังคง
ติดผ้าม่านเสร็จทุกหลัง
เอาเออว่ะติดผ้าม่านเสร็จทุกห้องเออติดผ้าม่านเสร็จทุกห้องไม่ใช่ทุกหลังตายละซื้อบ้านหลังเดียวทำให้ดูรวย ก็เดี๋ยวจะรอ set up ห้อง live stream ให้เสร็จต้องมีซื้อชั้นวางของแล้วก็ set up ห้อง cast นะครับยังคงมีอีกเยอะแล้วก็บ้านยังคงมีทำอีกเยอะ ซึ่งตอนนี้พูดตามตรงเลยคือเงินไม่เหลือแล้วนะครับห้องนั่งเล่นก็คงแบบปีหน้าค่อยจัดการทีเดียวเพราะปีนี้ไม่มีเงินละรอทำห้องทำงานให้เสร็จก่อนช่วงนี้ไวรัสอีกนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงพักผ่อนงานน้อยลงกลายเป็นมา set up บ้าน รอบหน้า อี พี หน้าเดี๋ยวผมจะพาดูสำหรับห้อง live stream อุปกรณ์คอมที่ผมใช้หน้าจอที่ผมใช้หรือว่าสเปคอะไรต่างๆ เดี๋ยวรอชมผมบอกเลยว่า มีแต่ของแรงใครๆก็อยากจะได้นะครับ ซึ่งจะมีอะไรบ้างรอติดตามสำหรับวันนี้ทางผมนบ Extreme ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้ขอให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเดี๋ยวเจอกัน อี พี สอง ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
พี่นพ ยิ้มให้กล้องดิ